ผมเชื่อว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ย ม.กรุงเทพเนี่ยจะช่วยหล่อหลอมแล้วก็ช่วยหาตัวตนของเราแล้วก็หาสิ่งที่เหมาะสมกับความเป็นตัวเราจนที่มันแสดงออกมาชื่อธันวา ถนอมเกียรตินะครับ ตอนนี้เป็นผู้พิพากษาศาลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์รุ่นที่ ยี่สิบสี่ ครับ ตั้งแต่รับราชการเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษามาจนถึงปัจจุบันก็น่าจะสามปีกว่าๆแล้วครับ ครับ จริงๆจุดเริ่มต้นของตัวผมเองเนี่ยที่สนใจในสายอาชีพกฎหมายจริงๆเนี่ยค่อนข้างช้า แต่ว่ามีญาติพี่น้องที่เป็นสายอาชีพกฎหมายแล้วเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพก็น่าสนใจเพราะว่าญาติเราเรียนเยอะแล้วก็มีคนที่รู้จักเนี่ยเรียนเรียนเยอะแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆว่าสายอาชีพเนี้ยคืออะไรจนกระทั่งได้มาเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วมันเหมือนเป็นการเรียนหนังสือไปพร้อมกับการเรียนรู้บทบาทของวิชาชีพแล้วเผอิญว่าดันชอบด้วยที่ว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยมีอาจารย์พิเศษทุกอาชีพในสายกฎหมายเลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาอัยการทนายความนักธุรกิจทุกอาชีพเอามาเอามาให้เราเห็นว่าสายกฎหมายเนี่ยมันมันกว้างเราก็จะได้รู้ว่าบทบาทของผู้พิพากษาทำยังไงบทบาทของพนักงานอัยการทำยังไงบทบาทของทนายความทำยังไงแล้วเราก็ลองมาเลือกดูว่าเราเนี่ยชอบสายอาชีพไหนจากอาจารย์ผู้สอนเหมือนเป็นต้นแบบอีกทีหนึ่งเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราเนี่ยอยากไปทางสายอาชีพไหนพอเข้ามาเรียนปุ๊บก็รู้สึกว่าเราก็คิดถูกแล้วแหละที่มาเรียนสายกฎหมายเพราะว่าสามารถทำงานได้ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็มีอาชีพรองรับค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะก็คือว่ารากฐานตั้งแต่สะสมเรื่อยๆเหมือนเหมือนกระปุกออมสินนะฮะเราหยอดเงินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระปุกมันเต็มพอเต็มปุ๊บความรู้ก็เหมือนความรู้เราความรู้เราได้เราก็ไปสอบแต่ว่าผมอาจจะโชคดีหน่อยที่ได้มีโอกาสไปเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพคืออาจารย์อาจจะให้เงินในกระปุกเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้กระปุกเราเนี่ยเติมเต็มอีกนิดหน่อยนะฮะก็ปรับอีกนิดหน่อยก็ก็พอไปได้แล้ว ทักษะแรกเลยเนี่ยคือวิชาการที่ได้เนี่ยมันเป็นบอกว่าเป็นรากฐานเลยสำหรับสายวิชาชีพนี้มันต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ยถ้ารากฐานมันดีมันก็ต่อยอดได้เรื่อยๆพอได้มาทำงานปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราเออเราก็ต่อจากรากฐานที่เราได้รับมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดเป็นทักษะในมุมอื่นก็คือเป็นทักษะที่ได้จากการทำกิจกรรมเนี่ยแหละเป็นการเข้าสังคมเป็นการทำงานร่วมกับคนนะเพราะว่าตอนนั้นเราเรียนอย่างเดียวจนมันได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยเราก็เหมือนเราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยจะเอาความคิดเห็นของเราเป็นหลักไม่ได้ นิติศาสตร์เรียนแล้วต้องไปทำอะไรมันเข้ามาความอยากก่อนรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันเลือกแล้วฉันอยากเรียนอันนี้แหละเด็กๆน้องๆสมัยนี้เนี่ยเขาอาจจะได้รับการศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายมากยิ่งขึ้นรวมถึงสภาพสังคมจริงๆเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยสนใจมุมมองของกฎหมายมุมมองของอาชีพผู้พิพากษามุมมองของอาชีพอัยการทนายความเนี่ยมากขึ้นทำให้เขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมเชื่อว่าข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยมากกว่าผมในตอนในขณะที่ผมตัดสินใจแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจได้หรือไม่ตัดสินใจได้แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความอยากก่อนเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยม.กรุงเทพเนี่ยจะช่วยหล่อหลอมแล้วก็ช่วยหาตัวตนของเราแล้วก็หาสิ่งที่เหมาะสมกับความเป็นตัวเราจนที่มันแสดงออกมานะครับแล้วก็ทำให้เราเดินไปในเส้นทางนั้นได้